เรื่องให้วิตกกังวลเยอะนะโดยเฉพาะ พวกวิตกจริตทั้งหลายเนี่ยนะ นี่เราเคยไปทำกรรมอะไรไว้ เคยไปล่วงเกิน พ่อแม่เอาไว้ นะปู่ย่าตายายเอาไว้ครูบาอาจารย์เอาไว้อย่างเงี้ยนะ จะทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจนะ นะภาษาพระเรียกว่าวิปฏิสาร วิตกกังวลอย่างนั้นแหละ นะเพื่อป้องกันเป็นการป้องกันไว้ก่อนนี่นะ นะครูบาอาจารย์ก็มักจะแนะนำว่า ถ้าจะไปเข้ากรรมฐานที่ไหนก็ไปขอขมา พ่อแม่ซะก่อนนะ นะเพราะยังไงก็ต้องเคยคิดอะไรไม่ดีไว้มั่งแหละนะ นะ เคยล่วงเกินท่านไว้นะ บางทีเถียงบางทีตะคอกอะไรเงี้ยนะ บางคนก็หนักไปกว่านั้นก็คือขยันด่าพระนะ ขยันตำหนิพระนะ นะแล้วก็ด่าองค์โน้นแล้วก็ด่าองค์นี้นะ แม้ไม่ได้ไปด่าต่อหน้าก็ตามเถอะวิพากษ์วิจารณ์อะไรพวกนี้ นะ โดยเฉพาะไปล่วงเกินพระอริยบุคคลนะ โดยที่จะรู้หรือไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอริยะก็ตามนะก็เถอะมันก็ทำให้เกิด นะ ความวิตกกังวลขึ้นมาได้เหมือนกัน นะอย่างกรณีของพระทำยังไงอะนะ ถ้าถ้าสามารถเดินทางไปขอขมาได้ก็ขอซะ ถ้าทำไม่ได้ก็ เอาพุทธรูปนั่นแหละเป็นตัวแทนนะฮะขอขมาระลึกถึง คุณของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ นะกล่าวคำขอขมาเสียอย่างนี้เป็นต้น นะ เพื่อความสบายใจ นะ แต่จริงแล้วที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะ เวลาเราภาวนาอยู่เนี่ยเป็นการแก้กรรม ในปัจจุบันไม่ใช่แก้กรรมในอดีตนะ กรรมในอดีตนี่มันจบจบไปแล้วนะ นะแก้ไม่ได้แล้วมันส่งผลไปเรียบร้อยแล้วนะ นะอย่างบทหนึ่งที่เราสวดบททำวัดเย็นนะกายเยนวาจายยวเจตสาวานะ นะ ขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะอันนี้ถ้าเป็นการล่วงเกินเล็กๆน้อยๆก็พอพอไหวนะแต่ถ้าเกิดว่า ไปล่วงเกินมาหนักๆเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะไปแก้ไขอะไรได้นะเพราะว่ากรรมมันส่งผลไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลกับ ไอ้ตัว สิ่งที่ทำไปแล้วทั้งความดีความชั่วทั้งหลายที่เคยทำในอดีตเนี่ยอย่าไปวิตกกังวลกับมันมากนักนะ พอมันคิดขึ้นมาก็ให้รู้ทันความคิดของตัวเองให้เร็ว นะ ที่จริงไม่ใช่เพราะเรื่องพวกนี้นะที่จะวิตกกังวลเยอะแยะไปหมดนะ นะอาตมาเจอ ด่านตัวนี้มาเยอะแล้วนะ นะโดยเฉพาะสายพระนี่แม่ล่ะ เวลาไปอ่านประวัติครูบาอาจารย์โอ้ยท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องเนาะ ปัจจัยก็ไม่รับไม่จับนะฮะ นะพยายามรักษา นะพระวินัยให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะไปอ่านประวัตินะครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนาะ นะหลวงปู่หลวงพ่อชา นะ หลวงปู่ชอบอะไรพวกนี้แล้วแต่นะ อาตมาเป็นคนชอบอ่านประวัติครูบาอาจารย์สายวัดป่าพวกนี้ นะพอไปอ่านแล้วก็มีความรู้สึกวิตกกังวลไปหมด นะ ตังอยู่ในกระเป๋านี่ ศีลไม่วิสุทธินะศีลไม่บริสุทธิ์จิตมันจะบริสุทธิ์ได้ยังไง นะปัญญามันจะเกิดได้ยังไงนะมันวิภัยวิตกกังวลนะ นะ แต่เราไปอ่านแต่เราถ้าเราไปสำรวจดูนะในสมัยก่อนเนาะ นะ สมัยโบราณจริงๆนะ นะ ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะในสายเกจิอาจารย์เนี่ยท่านเป็นนักภาวนาทั้งนั้นเลย หลวงปู่ทองหลวงปู่คง เคยได้ยินชื่อพวกนี้ไหม นะ หลวงพ่อเงินอะไรพวกนี้นะ นะ หลวงพ่อปาน ท่านเหล่านี้ท่านเจริญภาวนามาทั้งนั้นเลยไม่ใช่ เอาแค่มานั่งปลุกเสกเหมือนกับพระเหมือนกับพระยุคใหม่ๆนี่นะ ท่านนั่งสมาธิท่าน เรียนทั้งสมถะ นะทั้ง วิปัสสนานะ ทั้งปริยัตินะท่านเรียนกันมานะ นะ ไปอ่านประวัติหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองนี่เป็นศิษย์น้องของ นะสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะ นะหรือไม่ก็ดูสมเด็จโต นะสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ย ท่านก็ปลุกเสกทำพระเครื่องใช่ไหม นะแสดงว่าท่านก็ไม่ได้เรียนมาเฉพาะเรื่องของกรรมฐานอย่างเดียวหรอกท่านก็เรียนเรื่องของ นะอาคมอะไรทั้งหลายในยุคนั้นที่เขานิยมเรียนกัน โดยเฉพาะในสาย มหานิกายเดิมนะที่จริงเมื่อก่อนไม่ได้มีมหานิกายไม่มีไม่ได้มีธรรมยุติกานิกายอะไรที่ไหนทั้งนั้น ก็มีแต่ เถรวาท แบบไทยเราอะนะเถรวาทแบบไทยเรา บางทีก็รับอิทธิพลของพราหมณ์เข้ามาด้วยนะเพราะว่าพราหมณ์ก็เข้ามาก่อน ในดินแดนนี้นะ มันก็จะมีเรื่องคาถาอาคมปลุกเสกเลขยันต์อะไรเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยแต่ว่าครูบาอาจารย์สมัยโบราณนั้นท่าน ทำเพื่อจะช่วยชาวบ้านนะไม่ได้ทำเพื่อหวังลาภสักการะแค่นั้น นะหรือแม้กระทั่งจะผลิตพระเครื่องอะไรขึ้นมาท่านก็ นะไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์ นะ นะแต่ทำเพื่อที่จะนะเป็นของแจกสำหรับโยมที่มาทำบุญนะเป็นของที่ระลึกอะไรแค่นั้น นะ จนกระทั่งพอมาถึงยุคหลวงปู่มั่นเนี่ยนะก็เริ่ม นะที่ มีการที่ท่านมุ่งไปที่เรื่องของการเจริญกรรมฐานอย่างเดียวนะโดยเฉพาะในสายธรรมยุติกานิกาย นะ นะ แต่ว่าธรรมยุทธ์เองก็มีที่ปลุกเสกก็มีไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีใช่ไหมล่ะหลายองค์ท่านก็ทำนะทำพระเครื่อง จำหน่ายใจแจกเยอะแยะนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ มองว่านะ ลองโยนด้วยความคิดวิตกกังวลอะไรพวกนั้นโยนมันทิ้งไว้มั่ง นะ ไม่ใช่ว่านั่งฟุ้งซ่านหน่อยก็เอาละนะสงสัยเคยไปล่วงเกิน พุทธเจ้าในอดีตชาติมั่งหา เรื่องที่จะต้องมาท่องคำ ขอขมาลาโทษอะไรกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะเสียเวลาเวลาเปล่าๆนะ จิตมีความคิดก็รู้ว่าจิตมีความคิดแค่นั้นเอง นะจะไปอะไรกันมันนักหนาแค่นั้นนะ แม้ก็วิตกจริตกันอยู่อย่างนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นบางทีมันปฏิบัติยากนะมันไม่ค่อยสงบเหมือนคนอื่นเขา นะ มีเรื่องต้องให้คิดให้ปรุงเยอะแยะไปหมดก็ยอมรับมันตรงๆซื่อๆแค่นั้นแหละ นะลงมือดูไปตรงๆแค่นั้นเอง นะ เอาอย่างคนใกล้ตัวกับพ่อแม่เอาจะขอขมาขอขมาซะ นะทำด้วยความรู้สึกที่จริงใจจริงๆเนี่ยนะขอขมาลาโทษนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมือฝึกไปแต่ถ้าคนไกลตัวบางทีไอ้การที่จะเดินทางไปขอขมาลาโทษอะไรก็เป็นเรื่องยุ่งยากวุ่นวาย นะ มันเอาที่ตัวเองเนี่ยนะรักษาที่ใจตัวเองเนี่ยพอละ มีความคิดวิตกกังวลอะไรขึ้นมารู้ทันไปตรงๆซื่อๆพอ นะ ในขณะที่รู้ทันมันนั่นแหละมันเป็นการแก้กรรม นะเป็นการแก้ไขกรรม นะ ในปัจจุบันนี่แหละไม่ไปก่อกรรมใหม่ขึ้นมาแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้น วางใจง่ายๆสบายๆแบบเนี้ย นะ คือถ้าเป็นนักภาวนาใหม่นี่เจอนิวรณ์พวกนี้กลุ่มรุมเสมออันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ ชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยเนี่ยนะ ฟุ้งซ่านรำคาญใจพาให้หงุดหงิดหงุด คิดโน่นคิดนี่กังวลอยู่นั่นแหละนะไม่จบไม่สิ้น ยิ่งแต่เป็นพวก ประเภทวิตกจริตด้วยแล้วก็หนักหน่อยนะ นะหรือพวกปัญญามากๆนะเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมมีคำถามเยอะแยะไปหมดนี่นะเนี่ยพาให้คิดวิตกกังวลวุ่นวายไปเสียเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นฝึกรู้ฝึกดูไป นะให้มันต่อเนื่องนะพอผ่านไปสักระยะหนึ่งตัวนิวรณ์เหล่านี้มันจะค่อยเบาบางลงไปเอง นะอย่ามาเป็นเรื่องสำคัญวุ่นวายอะไรนักหนา ไม่งั้นการภาวนาของเราก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหนนะ นะ มันพอเราฝึกรู้ฝึกดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้ นะรู้เท่าทันความวิตกกังวลนั้นได้เอง แล้วก็จะรู้แล้วมาหลอกเราอีกแล้ว นะ เดี๋ยวนี้เห็นมีครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ๆนั่นใช้คำว่าทักจิตนะทักอารมณ์อะไรเงี้ย ที่จริงวิธีการพวกนี้เขาก็มีมาตั้งแต่สมัยยุคไหนแต่ไหนแล้วแล้วแต่จะเรียกชื่อแต่งตั้งชื่อกันไปเนี่ย นะไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วไอ้ตัวนั้นมาอีกแล้วนะทักมันทักทายมันนะ นะทักทายเพื่ออะไรมันก็เหมือนที่เราพากอยู่ในใจนั่นแหละ นะตัวโน้นมาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะเวลาเจออารมณ์เจอสภาวะทั้งหลาย มันก็พากอยู่ในใจอยู่แล้วแหละไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้ความคิดนี้โผล่อีกแล้วอะไรเงี้ย ราคะโทสะโผล่มาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ ก็แค่รู้เขาเท่าทันนั้นไปตรงๆแค่นั้นเอง นะ อาตมามองว่าใครที่มันมีความคิดเยอะๆพวกนี้นะมีความคิดความฟุ้งจิตไม่ค่อยจะสงบเขา ภาวนาง่ายกว่าพวกสงบอีก นั่งปุ๊บสงบปั๊บเนี่ยไม่ไปไหนมาไหนนะสังเกตดูดิ นะพอออกจากสมาธิระเบิดระเบ้อเลยทีนี้นะ ในเวลาอารมณ์กระทบนะ เห็นมาเยอะแล้วพวกสาย ฌานทั้งหลายเนี่ยนะฮะเพื่อนรุ่นเดียวๆกันเนี่ยเยอะแยะหลายองค์ที่ภาวนา ยิ่งถ้าเราตะเวนไปวัดโน้นวัดนี้จะเห็นเยอะพวกนี้นะ นะ สงบดีจังเลยนะแต่พอ นะ ออกจากสมาธิเนี่ย หลุดง่ายเหลือเกินนะสึกขาลาเพศไปก็ต้องเยอะแยะนะ แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ในสายวัดป่าเป็นถึงเจ้าคุณเป็นนักภาวนา วันดีคืนดีก็สึกเอาดื้อๆนะบวชไปต้องสามสิบกว่าพรรษาก็ไปแล้วก็ยังสึกกันอยู่นะไม่ใช่เรื่องประหลาดตรงไหน นะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปขัดเกลากิเลสภายในมันแค่ไปข่มกิเลสเอาไว้ นั้นวันนี้ถ้ามันวิตกกังวลนะดูก็ไปตรงๆ แต่อย่าไปดูว่าวิตกกังวลเรื่องอะไรไม่งั้นพาคิดอยู่อย่างนั้นแหละ นะเห็นอาการของจิตที่มันวิตกไว้มันยกจิตขึ้นสู่อารมณ์มันพิจารณาอารมณ์ ปรุงแต่งไปตามอารมณ์นั้นเนี่ยเห็นอาการของจิตที่มันกำลังแสดงตัวอยู่นั้นไหมแค่นั้นแหละ มันสงสัยอย่างเงี้ยรู้อาการสงสัยที่ใจของตัวเองไหม นะอย่าไปควานหาสงสัยเรื่องอะไรไปควานหาคำตอบอยู่นะอย่างที่เราวิชอบวิตกกันนะ ก็จะไปเริ่มควานหาคำตอบแล้วเอ๊ะเพราะเราไปล่วงเกินคนโน้นคนนี้คนนั้นเอาละทีนี้ ยิ่งตอนนี้เห็นข่าวนึง นะดาราคนหนึ่งที่ป่วย นะแล้วก็ไปขอขมาลาโทษมี อาจารย์ฆราวาสท่านหนึ่งออกมาแนะนำนะ นะ ขอขมาแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพจิตสุขภาพกายดีขึ้นอย่างเงี้ยนะ โอ้ยก็ตามไปขอขมาไปเจอ คนหนึ่งที่เป็นอิสลามเขาไม่ให้ <laughs> เขาก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาไม่ต้องมาขอขมา เพราะมันทำแล้วทำไงต่อมันก็ค้างคาใจอยู่นั่นทีนี้ แล้วลองดูแล้วกันเนี่ยชาติหนึ่งเราล่วงเกินคนไปสักกี่คนเนี่ย อาตมาเชื่อว่าไม่ใช่แค่ห้าคนนั่นหรอกห้าคนหกคนเลยที่เขาว่า นะคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยนะ นะ ดูพวกเราเองเราเคยด่าใครบ้างเคยคิดไม่ดีกับใครบ้างเคยทำอะไรไม่ดีกับใครเขาบ้าง เยอะแยะไปหมดชาติหนึ่งเนี่ยมันน้อยๆที่ไหน นะมันจะตามไปขอขมายังไงหวาดไหวถามหน่อย นะเอาชาติที่แล้วล่วงเกินสมมติว่าล่วงเกินไปสักร้อยคนชาติก่อนนู้นล่ะ อีกกี่ร้อยคนชาติก่อนหน้านู้นอีกอีกกี่สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะสมมติว่าเอาชาตินั้นเกิดเป็นทหารไปรบราฆ่าฟันฆ่าศึกศัตรูชาตินี้เกิดมาเป็น ชาวบ้านเที่ยวไปขุดหอย ขุดปูหาปลาอะไรพวกนี้นะ นะไปทำลายชีวิตสัตว์อื่นตั้งเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งในปัจจุบันชาติเนี่ยเรา เราฆ่าสัตว์ไปสักเท่าไหร่แล้ว นะ ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไปสักเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคิดไม่ดีคนอื่นไปสักเท่าไหร่แล้ว อย่าว่าแต่คนอื่นไกลตัวแค่คนใกล้ตัวก็เจอเรา วิพากษ์วิจารณ์ไปสักเท่าไหร่แล้วใช่ไหม นะโดยเฉพาะอกุศลจิตที่มันเกิดขึ้น มันจะไปขอขมาอะไรหวาดไหวทีนี้ วางมันลงมั่งนะ ในเรื่องของขมากรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องของสมมุติบัญญัติ มีบุคคลที่เคยไปทำโน่นทำนี่มานะ เพราะฉะนั้นโยนลองโยนสมมุติลงไปมั่งในเวลาเราภาวนาเนี่ย ภาวนาเนี่ยเราใช้ ปรมัตถอารมณ์นะคือรูปนามเป็นอารมณ์ นะเมื่อใช้รูปนามเป็นอารมณ์ก็ดูรูปดูนามตรงๆเข้าไปนะ อย่าไปควานหาบุคคล มารับผิดชอบ วิบากขันธ์ของตัวเองเสียเวลา นะมันเหนื่อย นะมันไม่จบไม่สิ้นนะแก้ยังไงก็ไม่หวาดไม่ไหวนะ นะ มันถ้าเรามองว่านี่แค่สภาวะธรรมอย่างหนึ่งอะไรเกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราแค่สภาวะธรรมอย่างหนึ่งเนี่ยนะ นะมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือสภาวะธรรมอย่างหนึ่งนะ นะยอมรับเสียว่าอันนี้เป็นธรรมดาของโลกธรรมดาของชีวิตนี่รักษาได้ก็รักษารักษาไม่ได้ก็ยอมรับมันแค่นั้นนะ นะจะรักษาได้หรือไม่ได้ก็ต้องยอมรับมันอยู่ดีเลยถ้าจะว่าไปแล้ว ยิ่งเราไปขัดแย้งกับมันก็ยิ่งทุกข์ก็โดยใช่เหตุ นะ พระก็ ถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้ต่อไปเวลามีอะไรเกิดขึ้นก็ นะดูเข้าไปตรงๆอาการของจิตมันแสดงตัวออกมายังไง นะมันไม่พ้นจากกุศลหรืออกุศลมีอยู่แค่สองเรื่องนี้แหละนะ นะถ้าให้ชัดหน่อยคือชอบและชังแค่นั้นเอง นะให้ไปสังเกตดูมันอย่างเงี้ยบ่อยๆนะถ้าสังเกตดูได้อย่างนี้บ่อยๆมันก็จะทำให้ เราวางใจได้อย่างถูกต้อง ต่อทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยนะ นะ เราเห็นมีโยมถามเข้ามาก็เลยตอบหน่อยแค่นั้นเองนะ นะ คนถามนี่ก็ บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นคนที่วิตกจริตขนาดหนักนะ นะเพราะฉะนั้นก็ไปดูใจตัวเองให้เร็วๆนะไม่แก้ไขตัวเองตอนนี้ยิ่งแก่ตัวไปยิ่งวิตกจริตหนักเข้าไปกว่านี้นะจะบอกให้ นะ นี่ก่อนไม่ได้มาปฏิบัติก็ไม่ค่อยจะวิตกกังวลอะไรสักเท่าไหร่สังเกตดูนะวิตกกังวลเรื่องทั่วๆไป แต่พอมาปฏิบัติอะไรวิตกกังวลมากกว่าเดิมไปซะอีกทีนี้ นะ ไปเที่ยวควานหาเรื่องราวมาวิตกกังวลอยู่นั่นแหละนะ เรื่องราวเหล่านั้นก็แค่เป็นเรื่องที่เราโยนความผิดให้กับมันนะเพราะเคยทำโน่นเพราะเคยทำนี่จิตฉันถึงฟุ้งซ่านถึง ถึงเครียดถึงวิตกกังวลถึงโน่นถึงนี่อะไรควานหาเหตุ หาผลอย่างนี้เองเสียเวลาเวลานะเป็นอย่างนั้นนะ นะก็เป็นว่า นะ วันนี้สุดท้ายแล้วนะเห็นโยมโอนเข้ามาจังเลยปัจจัยหนังสือเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรวบรวมรายชื่อส่งลงพิมพ์แล้วเพราะตอนนี้ต้นฉบับส่งลงพิมพ์ไปแล้ว นะสำหรับโยมที่พิมพ์หนังสือ นิทานธรรมบทนะ นะ ก็น่าจะได้พอประมาณหนึ่ง นะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ยังไม่ได้รวบรวมทั้งหมดนะ นะก็เอาเป็นว่า วันนี้ขอเป็นวันสุดท้ายกันแล้วกันเพราะพรุ่งนี้จะส่งต้นฉบับแล้ว นะแล้วก็ วันที่หนึ่งก็อย่าลืมนะมีบวชนาค สามองค์นะ มีพ่อนาคมาบวชนะวันที่หนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ คือช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตักบาตรพระสงฆ์ที่เดิน บิณฑบาตเนี่ยนะ นะ แล้วก็ฉันภัตตาหารเช้า นะตามตามตารางที่เขาโพสต์ให้โยมดูเนี่ยนะ แล้วหลังจากนั้นก็ นะจะไป นะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ นะ บริจาคโลงศพอะไรให้เรียบร้อย อ๋อไม่ใช่สิมอบทุนการศึกษาก่อนนะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆแล้วก็ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ นะบริจาคโลงศพแล้วก็สักสิบโมง กว่าๆก็เจริญพุทธมนต์ เจ็ดโมงก็ถวายพระทหารเพล นะ ตอนบ่ายถึงจะบวชนาคนะนะ นะอันนี้เป็นกิจกรรมที่จะทำในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะตอนนี้โลงศพก็สั่งมาพร้อมแล้วนะ นะ โยมก็เอ๊ะทำไมพระใช้โลงเก่าหรือเปล่าเนี่ย อาตมาสั่งเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะโลงโลงเก่าพอโยมบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ก็ตะเวนแจกไปตามหมู่บ้านต่างๆและตามวัดตามชนบทตอนนี้นะ นะเพราะว่าได้ทราบว่า ชาวบ้านเองเวลาตายทีก็วุ่นวายทีบางทีอยู่ไกลๆนี่จะเข้ามาซื้อ